ก่อนฝันต่องวดฝันว่าเป็น อั่น ไปเอากับหมู่ผู้หญิงว่าซั้น อืม บัดนี้งวดนี้ มันสิเป็นจั่งใดล่ะ มันคือสิหลายตัวแท้กว่านี้ ข้อยสิตีเป็นอยู่บ่ มาตีช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาตีช่วยกันเด้อจ้าพี่น้อง อืม ที่แรก ที่แรก ที่แรกสะเดิดขึ้นมา ตื่นขึ้นมาจักว่าตอนจัก จักโมงแล้วบ่ได้เบิ่งนาฬิกาเนาะ บ่ได้เบิ่งนาฬิกาจักว่าจักโมง อืม แต่ว่า แต่ว่าจักทุ่มบ่รู้ เออ ตื่นขึ้นมาที่แรก มาแปลช่วยกันนะเด้อพี่น้องมาสนใจข้อยแหน่ บางคนแปลช่วยข้อยอาจบางทีก็ ไอ้ จริงบ้างเท็จบ้างอะนะ โปรดใช้รถจักรยานอะนะ แบ่งปันกันนะ แบบว่า แบบว่า อย่าว่าข้อยเว้าโดนดูเด้อล่ะ อันแบบว่าอิหยังก็ สมองมันก็ ลืด ๆ ลืม ๆ เนาะ สมองก็จำบ่ค่อยได้ แบบว่าสนทนากันน่ะนะ สนทนาพาเพลินก็ได้อะนะพี่น้อง อืม แบ่งปันก็ได้ ขอให้โชค ขอให้ลาภ ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง มื้อคืนที่แรกข้อยก็ฝันจั่งซี้ บัดนี้ข้อยคือฝันหลายแท้ อืม ที่แรกข้อยฝันว่า ข้อยล่ะไปเห็นหมู่เก่าข้อย หมู่เก่าข้อยผู้ชาย อืม หมู่เก่าข้อยผู้ชาย ข้อยล่ะ อั่น ข้อยล่ะไป ไอ้ นอน นอนหนุน นอนหนุนเลาหั้นนะ นอนอยู่ข้างล่าง ข้อยไปอยู่ข้างเทิง ข้อยละนอนหงาย ข้อยนอนหงายหั้นล่ะ ข้อยก็เอามือไป อั่น กอดร่างเลาไว้ ข้อยละเว้านั่นเว้านี่กับเลาอยู่หั้นนะ เออ ข้อยเอาหัวข้อยไปนอน เอาหัวข้อยนอน อั่น อั่น นอนเต็งแกนะ อืม แกอยู่ข้างล่างข้อยก็นอน อั่น นอนหงายหน้าพาดแกอยู่ บัดทีนี้ ข้อยก็เว้านั่นเว้านี่กับแกหั้นล่ะ เออ ข้อยก็ว่า เอ้า ข้อยเลยสะเดิดขึ้นมา ข้อยก็เลยว่า เอ้า ข้อยคือมาฝันจั่งซี้ว่าซั้น หือ สิเอาตัวใดล่ะพี่น้องบัดนี้ เอ้า บัดทีนี้ข้อยก็นอนต่อ นาฬิกาปลุกแล้วข้อยก็นอนต่อ ที่แรกข้อยก็นอนต่อ ตี ตื่นขึ้นมานาฬิกาปลุกตีสี่ข้อยก็เลยนอนต่อ เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์บ่ได้เฮ็ดงาน ข้อยก็นอนต่อ นอนต่อบัดนี้ฝันว่าไปเก็บเห็ด คือสิฝันหลายแท้ เออ ฝันว่าไปเก็บเห็ด โอ้ มีแต่เห็ด มีแต่ดอกใหญ่ใหญ่ว่าซั้น เห็ดปวกว่าซั้น อืม เว้าแต่จำได้ จำได้ล่ะเนาะ นอนหลายฝันหลายกินหลายขี้หลาย อั่น ฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกบัดนี้ ฝัน เอ้า เมื่อคืนนี่คือฝันหลายอย่างเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อหนึ่งล้านดวงใจ เว้าจักหน่อยก็สิลงแล้วล่ะ <laughs> เอ้า คือฝันหลายแท้เมื่อคืนนี่ อะคืน อั่น ถ้า ที่จริงนี่ จักสิว่าจั่งใดเนาะ อั่น ข้อยคือฝันหลายแต่บัดนี้ฝันว่าคือไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดบัดนี้คือจั่งไปเห็นดอกไม้เห็นดอกไม้งามงามเห็นดอกไม้งามงามบัดทีนี้ก็เลยย่างลงไปในอันอันอันนั้น ย่างลงไปก็เลยเห็นคลองน้ำบัดนี้ผู้ใดล่ะเปิดก๊อกน้ำไว้บ่ปิดข้อยก็เลยไปปิดปิดก๊อกน้ำไว้ บัดข้อยเลยไปเห็นอั่นพ่อกับลูกลูกอั่นอั่นลูกชายกับพ่อก็เลยว่าเอ้า เปิดผู้ใดมาเปิดน้ำจะไว้บ่ปิดว่าซั้นแม่นบ่ว่าซั้นแต่ว่าข้อยปิดแล้วล่ะข้อยว่าอืมบัดนี้ข้อยก็เลยโอ๊ยเหลียวเห็นกบตัวบักใหญ่ ว่าซั้นอยู่ในน้ำอืมเห็นกบอยู่ในน้ำตัวบักใหญ่ ว่าซั้น ข้อยก็เลยเอาอัน อันที่เขาเฮ็ดเป็นต่องอะนะเป็นต่องอันเอาเหล็กมนๆแล้วก็เฮ็ดด่างอะนะเป็นต่องยาวๆแล้วเราก็มีไม้ยาวๆนะ อันนี้ ข้อยก็เลยเอาไปคุบบัดนี้เพิ่นมีผู้หญิงอันอันเด็กน้อยอันอันอันเป็นสาวส่ำน้อยนี่ล่ะว่าเอ้าน้าว่าซั้นว่า ข้อยเห็นแล้วเดะข้อยสิเอาเดะข้อยอยากได้คือหยังนี่ว่าซั้นว่า เอาอีหล่าเห็นก่อนก็เอาติล่ะว่าซั้นเอาสิคุบซอยว่าซั้น อันนั้นอันเลาก็มีต่องข้อยก็มีต่องของเลาไปคุบก่อนบัดนี้เลาก็คุบก่อน ข้อยก็เลยเอาคุบซ้อนเลาบัดนี้เอาเอาอีหล่าเอาว่าซั้น อันน้าสิคุบไว้ให้อีหล่าเป็นคนจับเอาเด้อว่าซั้นอืม เลาก็เลยจับเอา อันนี้ข้อยก็ย่างไปนั่นเด้มันบ่อึดบ่อยากอีหล่ะนะพู้นน่ะกบก็หลายอยู่ว่าซั้นแต่ว่าโอ๊ยมีเขียดเด้อว่าซั้นข้อยก็เลยว่าจับเขียดก่อนนะแต่ทีแรกจับได้ตัวหนึ่งโอ๊ยบัดนั้นสองตัวอยู่หั้นก็เลยจับโอ๊ยบ่หักขามันดอกเลยต้นมันว่าซั้น เหลือได้สามตัวมันก็บ่ดิ้นบ่ดันดอกบัดนี้ข้อยก็เลยไปหาถุงก็เลยไปขอขอถุงนำสองพ่อลูกแล้วโอ๊ยเขากำลังอันนั้นอยู่ขอถุงแหน่ว่าซั้นถุงพลาสติกสี่เหลี่ยมพอดีเออสี่เหลี่ยมพอดีข้อยก็เลยเอา เขียดสามตัวเขียดมันก็ตัวน้อยกว่ากบเนาะอืมข้อยก็จับได้สามตัวข้อยก็เลย อันจับยุ้มปากมันไว้เอาเอามัดขอดๆไว้ข้อยก็เลยว่าเออ แค่เอาแค่นี้ล่ะว่าซั้นยังสิไปเอาต่ออยู่ก็เลยสะเดิดขึ้นนั่นน่ะพี่น้องเออ ป๊าดโธ่มันหลายไปได้สิตัวใดล่ะมาตีช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้เด้อค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆ ไอ้คิดซะว่าอันนั้นแบ่งปันสนทนากันเนาะพี่น้องเนาะอืม อันกินหลายคิดหลายนอนหลายฝันหลายแหละพี่น้องลางเที่ยก็ฝันจริงลางเที่ยก็ฝันเจ้เด้อพี่น้องเด้อ พากันพิจารณาเด้อจ้าโปรดใช้รถจักรยานโปรดใช้วิจารณญาณ รัฐบาลไทยเด้อค่ะบ๊ายบาย หือ